สวัสดีนะครับเพื่อนๆนี่เป็นคลิปพิเศษในหัวข้อราศีไหนจะมีโชคและไปเอาเลขที่ไหนดีงวดประจำวันที่หนึ่งสิงหาคมสองพันห้าร้อยหกสิบแปด รอบนี้นะครับซอต้องบอกเลยว่าจริงๆนะฮะซอหนักอกหนักใจมากนะฮะ ในการเลือกราศีที่จะมีโชค เพราะอะไรฮะ เพราะมันมีลุ้นกันหมดเลย ดาวมันผูกกันหมดเลยดาวมันถึงกันหมดเลย ฉะนั้นทุกราศี มีลักมีรุ้น นะครับแต่อย่างที่ซอบอกอะว่าซอหนักอกหนักใจและก็เลือกเฟ้นมาละ เอาแค่สี่ราศีที่มันเมนจริงๆนะฮะมันเมนจริงๆ ซึ่งจริงๆเนี่ยซอต้องบอกว่า มันมีอีกสองราศีนะที่ซอแอบจะอยากให้คือราศีพฤษภกับราศีตุล ที่ซอแอบอยากให้นะฮะ แต่ ซอก็ต้อง เอาให้ไหม ตุลกับพฤษภให้ไหม จริงๆสองราศีนี้เด่นนะฮะไม่ใช่ไม่เด่น นะแต่ก็ ถ้าเทียบกับอีกสี่ราศี สู้ไม่ได้ บอกได้เลยว่าสู้ไม่ได้ไม่มีทางสู้อะนะครับอีกสี่ราศีโดดเด่นกว่า ก็คือราศีเดิมๆราศีเมถุน ราศีกัน ราศีธนู และราศีมีนสี่ราศีนี้ค่อนข้างโดดเด่น แล้วซอบอกได้เลยนะฮะซอก็ไม่รู้ว่าสี่ราศีนี้จะเอาจากไหนจริงๆ ถามว่าเอาจากรถจากบ้านได้ไหมได้ เอาจากที่ทำงานได้ไหมได้ เอาจากเลขตัวเองได้ไหมได้ เอาจากความฝันได้ไหมได้ เอาจากคู่ครองได้ไหมได้อีก เฮ้ยมันได้หมดเลยเหรอสี่ราศีนี้ ซอถึงบอกว่าเฮ้ยสี่ราศีนี้ซอเลยเลือกว่าเฮ้ยมัน มันตอบไม่ได้จริงๆอ่ะนะฮะฉะนั้นซอเลยบอกว่าเฮ้ยเอาสี่ราศีนี้เป็นสี่ราศีที่โดดเด่นจริงๆนะครับที่แบบ ไม่มีใครโค่นได้รอบนี้จริงๆนะฮะในงวดวันที่หนึ่งสิงหาเนี่ยใครก็โค่นไม่ลง แล้วสี่ราศีนี้แหละที่มีโอกาสชิงดำกันว่าใครจะถูกรางวัลที่หนึ่ง อ่า ซอก็เป็นหนึ่งในนั้นแอดมินก็เป็นหนึ่งในนั้นนะครับฉะนั้นก็ เฮ้ย มาต้องมาลุ้นกันละว่าใครจะเป็นคนที่โชคดีได้รางวัลใหญ่ได้เลขชุดนะครับหลายๆคนซื้อลอตเตอรี่ทีนึงเนาะ แบบงวดที่ผ่านมาซอก็ฟังแล้วตกใจนะ ถูกอะไรตั้งหลายล้านน่ะเลขชุดน่ะ ซื้อเบอร์ไหนซื้อขนาดไหนซื้อกี่หมื่นกี่แสนนะว่าจะถูกเลขชุดเป็นล้านขนาดนั้นนะ นะมีนะมีมีนะครับเพื่อนๆน่าจะตามข่าวกันละ ก็ต้องบอกว่านั่นแหละสี่ราศีนี้ซอเลยบอกว่า ซอต้องออกตัวเลยนะว่าซอไม่รู้จะให้คุณเอาไปจากไหนบางทีเอาจากเลขอ่างน้ำมนต์บางทีไปฝันบางที ฝันเห็นรถคันนั้นบ้านหลังนี้อะไรเงี้ยได้หมดนะ นะครับเมื่อวันที่หนึ่งสิงหาเนี่ย ฉะนั้นสี่ราศีนี้ไม่มีใครน่าจะมาแซงเข้าวินรางวัลที่หนึ่งได้ นะครับจริงๆซอก็อยากจะเห็นดวงของคนที่ถูกรางวัลที่หนึ่งนะแต่มัน ไม่สามารถอะนะฮะไม่สามารถนะจริงๆอยากอยากจะมีคนรู้จักอยู่ในทะเบียนราษฎร์นะครับจะได้ กดชื่อนามสกุลเขาแล้วก็มารู้เลยว่าเออวันเดือนปีเกิดและเวลาเกิดเขาเท่าไหร่อะไรเงี้ยแล้วแบบ เอามาเป็น อ่าเคสศึกษา นะฮะฉะนั้นก็อ่ะโอเคนอกเรื่องนอกเรื่อง ฉะนั้นสี่ราศีนี้ถือว่ามีความน่าสนใจแล้วก็มาชิงดำกันว่าใครจะถูกรางวัลที่หนึ่ง นะ เออลืมพูดไปนะครับต่อให้ซอบอกว่าสี่ราศีนี้สุดปังนะครับแต่ไม่ใช่คนล้านคนจะต้องถูกทั้งล้านคนนะเป็นไปไม่ได้ในทางหลักโหราศาสตร์และในทางหลักสถิติ นะฮะเป็นไปไม่ได้จริงๆ หมายว่าในหกสิบ หก หกแสนคนอ่าโอเคหกแสนคนก็จะมีโอกาสถูกมีโชคเช่นคนนี้อาจจะถูกเลขท้ายสองตัวคนนี้อาจจะถูกเลขหน้าคนนี้อาจจะถูกเลขหลังคนนี้อาจจะถูกรางวัลที่หนึ่งคนนี้อาจจะถูกรางวัลที่สี่ นะครับมันก็เลขมันมีตั้งเยอะนี่ นะฉะนั้นในหนึ่งล้านคนหกแสนคนนะครับที่จะถูก นะฉะนั้นไม่เป็นไปไม่ได้ว่าในหนึ่งล้านคนหรือสิบล้านคนจะถูกทั้งหมด ทั้งในความเป็นจริงของทางหลักโหราศาสตร์และในความเป็นจริงของโลกใบนี้ นะครับมันเป็นแค่สถิติว่าคนราศีทั้งสี่ราศีนี้มีโอกาสลุ้นโชค อ่ะไปดูนะครับในราศีเมษนะครับราศีเมษ ต้องบอกว่าชาวราศีเมษยังเอาจากคู่ครองอยู่นะครับเอาจากคู่ครองอยู่หรือเอาจากเพศตรงข้ามซึ่ง หลายๆคนนะครับเป็นโสดหลายๆคนไม่ได้แต่งงานหลายๆคนบอกโอ๊ยผัวตายเมียทิ้งอะไรเงี้ยก็ อาจจะไปซื้อลอตเตอรี่จากเพศตรงข้ามก็ได้นะครับ คนราศีพฤษภนะครับยังอยู่ที่บุตรหลานอยู่นะครับท่านใดที่มีลูกเด็กเล็กแดงอยากให้เขาหยิบลอตเตอรี่ให้นะครับก็ลองดูเนาะแต่ก็ระมัดระวังนะเด็กอาจจะขยุมมาทั้งกำก็ได้นะครับหรือเด็กที่กำลังหัดพูดอาจจะบอกเลขนู้นเลขนี้หรือแม้แต่ลูกเราไม่ว่าอายุเท่าไหร่เขาหาเงินได้หาอะไรได้เขาอาจจะเอาเงินมาใส่มือพ่อแม่นะครับซึ่งเราเป็นชาวราศีพฤษภนะลูกอาจจะเอาเงินมาเอ้ยแม่เอาเงินไว้กินพ่อเอาเงินไว้กินอะไรอย่างเงี้ยอ่าผมโบนัสออก โอ ที มาอะไรเงี้ยผมหาเงินได้เยอะอ่าแม่เก็บไว้หน่อยพ่อเก็บไว้หน่อยนี่ก็เป็นโชคอย่างหนึ่งนะ นะฉะนั้นไม่จำเป็นว่าคุณจะต้องถูกบัตรถูกเบอร์นะแต่ลูกคุณอาจจะเอาเงินทองมาให้คุณใช้ นี่ก็คือโชคลาภอย่างหนึ่ง ราศีเมถุนนะครับที่ซ้อบอกว่าสี่ราศีนั้นไม่รู้จะเอาจากไหนจริงๆเลขตัวเองก็ได้เช่นแบบโอ๊ยซื้อเลขนี้ประจำ ออกประจำได้เงินประจำหรือแบบ เฮ้ยฉันมีเซนส์แป๊บขึ้นมาในหัว ว่าเลขตัวนี้ต้องออก นะฮะก็มีโอกาสเกิดขึ้นได้ นะ หรือ บางคนไปอ่างน้ำมนต์ ไปจุดธูปไปจุดประทัดนะครับหรือไปโรยแป้ง ก็อาจจะได้ สายมูทั้งหมดเลยนะครับฉะนั้นจะฝันได้เลขก็ดีฝันเห็นรถก็ดีฝันเห็นบ้านก็ดีได้หมดหรือแม้แต่จะได้เงินจากคู่ครอง นะหรืออยากได้เงินจากเพศตรงข้ามนะครับซึ่ง มันไอ้มันมันอาจจะตีความหมายว่าแฟนเราอาจจะถูกเลขนะ แฟนเราอาจจะถูกลอตเตอรี่แล้วแบบเออแบ่งเงินให้เราใช้ก็ได้นะซึ่งจริงๆเนี่ยซอถึงบอกว่ามันได้หมดเลยสี่ราศีนี่มันได้หมดเลยมันถึงกันหมดเลยดาวมันถึงกันหมด ฉะนั้นอยู่ที่ว่าคุณจะถูกเลขเองหรือแฟนคุณถูกแล้วเอาเงินมาให้คุณอ่าเช่นเขาถูกหมื่นนึงเนาะเขาแบ่งให้เราใช้สองพันเงี้ยอ่าก็ถือว่าได้ได้โชคละ ก็ถือว่าได้โชคนะ อ่ะราศีต่อไปราศีกรกฎนะครับเอาจากรถจากบ้าน นะ ซึ่งใครที่มีรถหลายคันก็คงตอบยากเนาะว่าจะเป็นรถคันไหนนะครับหรือใครที่ บ้านอยู่ที่บ้านในตามทะเบียนราษฎร์อยู่จังหวัดหนึ่งนะฮะแล้วไปทำงานอยู่อีกจังหวัดหนึ่งนะฮะจะเป็นบ้านหลังไหนล่ะ จะออกบ้านที่เราไปเช่าอยู่หรือว่าบ้านออกตามทะเบียนราษฎร์ล่ะในทางหลักโหราศาสตร์ตอบไม่ได้นะ ราศีสิงห์ นะครับ เอาจากคนรอบข้าง นะครับราศีสิงห์เอาจากคนรอบข้าง ราศีกันก็เหมือนกับราศีเมถุนครับมันตอบไม่ได้นะครับจะ ถูกเองไหมหรือแฟนเราถูกแล้วเขาแบ่งเงินให้เราใช้หรืออาจจะไปซื้อลอตเตอรี่กับเพศเพศตรงข้ามนะครับหรือจะจะฝันเห็นรถคันนั้นบ้านหลังนี้นะครับมันตีความหมายได้หมดหรือบางคนอาจจะไปซื้อเลขบัตรประจำตัวประชาชนของเราเนาะที่ลงท้ายด้วยว่าอะไรเนี้ยก็อาจจะไปเสี่ยงโชคก็อาจจะมีโชคก็ได้นะครับหรือหลายๆคนอาจจะแบบเฮ้ยเป็นเบอร์โทรศัพท์ได้ไหมก็ยังได้อีกนะซอถึงบอกว่าสี่ราศีนี่มันได้หมดเลยตอบยากนะฮะ ราศีตุลนะครับเอาจากที่ทำงานนะครับนะเอาจากที่ทำงาน ซึ่งจริงๆเนี่ยชาวราศีตุลเนี่ยมันแอบมีเซนส์ด้วยนะ ชาวราศีตุลเนี่ยแอบมีเซนส์ด้วย นะครับฉะนั้นใช้เซนส์ได้ด้วยนะครับนะ ราศีพิจิกนะครับเอาจากคู่ครอง ราศีธนูนะครับก็อย่าง ที่บอกนะเหมือนเมถุนกับกันได้หมดจริงๆจะเป็นจากแฟนจากทะเบียนรถทะเบียนบ้านจากความฝันจากเซนส์ตัวเองจากโอ้อะไรได้หมดเลยอ่ะ ราศีมังกรนะครับเอาจากที่ทำงานนะครับราศีมังกรเอาจากที่ทำงาน ราศีกุมนะครับเอาจากบุตรหลานนะราศีกุมเอาจากบุตรหลานเช่น ก็อย่างที่บอกนะบางทีลูกเต้าเราเนาะ อาจจะบอกเลขนะครับแต่บางทีลูกเราอาจจะโตแล้วนะเขาอาจจะทำงานแล้วแล้วเขา ได้โชคนะเขาได้โชคเราไม่ได้โชคนะแต่เขาได้โชคเขาแบ่งเงินแบ่งทองมาให้เรากินเราใช้ก็ถือว่าเราได้โชคจากลูกหลานนะนะครับ อ่ะราศีมีนนะครับ ได้หมดถ้าสดชื่นจริงๆ บอกไม่ได้ฮะมันเหมือนราศีเมถุนราศีกันและราศีธนู จะเป็นเลขเซนส์ เลขสายมูเลขอ่างน้ำมนต์เลขจากแฟนเลขตัวเองนะครับหรือเราถูกเองหรือแฟนถูกนะฮะแล้วแบบเราได้พลอยฟ้าพลอยฝนไปกับเขามันตอบยากนะฮะได้หมดจริงๆสำหรับชาวราศี ย้ำอีกครั้งนะฮะ เมถุนกันธนูมีนคนวันไหนจะมีโชคและไปเอาเลขที่ไหนดีงวดประจำวันที่หนึ่งสิงหาคมสองห้าหกแปด ต้องบอกเลยว่าหนักอกหนักใจและก็เครียดมากกับรอบนี้เครียดจริงๆนะฮะ ไม่รู้จริงๆว่าจะเอายังไงดีจะให้แค่ไหนยังไงจริงๆถ้าจะให้ซอพูดนะฮะ ได้ถึงสี่วัน ได้ถึงสี่วันแต่ซอเอาแบบเด่นๆเลยแล้วกันขอแค่สองวัน แล้วถ้าจะเอาเด่นกว่านั้น ซอให้วันเดียว ต้องบอกงี้จริงๆนะ มันรอบนี้มันสุดติ่งกระดิ่งแมวจริงๆ นะครับอ่ะ ก็คงต้องบอกว่า ลาอาคนที่มีโชคในงวดนี้นะครับทั้งสองวัน ซอต้องบอกเลยว่าซอไม่สามารถจะบอกได้จริงๆจังๆว่าคุณไปเอาเลขที่ไหน จะเป็นที่ทำงานเหรอ จะเป็นรถเป็นบ้านเหรอ จะเป็นความฝันเหรอจะเป็นเซนส์เหรอจะเจอได้จากคู่ครองเหรอ ตอบไม่ได้เลยในทางหลักโหราศาสตร์มันได้หมดเลยฮะบางทีนะโทษทีนะคนวันนั้นวันเดียวกันนะฮะอ่ะแบบเกิดวันเดียวกันเนี่ยอ่ะขอเฉลยก่อนแล้วกัน คนวันพุธกับวันพฤหัสเช่นคนวันพุธอ่ะ บางคนได้จากตัวเองซื้อเอง บางคน ได้จากแฟนถูกหรือแฟนหาเงินได้เยอะแล้วก็เอามาเปย์ให้ก็ได้โชคจากแฟน บางคนนะฮะ ฝันเห็นรถเห็นบ้านไปตีไปซื้อลอตเตอรี่ ถูกจากเลขจากรถจากบ้านนะ บางคนบอกโอ้ยเอาจากที่ทำงาน ออกเลขที่ทำงานเฉยเลยไปซื้อรถซื้อบ้านแล้วมันไปออกเลขที่ทำงานตกใจหงายหลังไหนบอกว่าฉันมีโชคทำไมฉันไม่ถูกก็มันบอกได้เลยมันมันได้หมดอ่ะบางคนไปอ่างน้ำมนต์บางคนไปสายมูบางคนไปโรยแป้งบางคนไปจุดธูป ตอบไม่ได้จริงๆฮะทั้งสองวันนี้ทั้งวันพุธและวันพฤหัสเหมือนกันเลยนะฮะคำตอบเดียวกัน ตอบไม่ได้เลยนะฮะเช่นแบบคนวันพฤหัสบางคนนะ ฝันเอาเลขเห็นเห็นรถคันนั้นเห็นรถคันนี้เงี้ยซื้อเลขเลขทะเบียนรถของรถคันนั้นเงี้ย อ่าได้โชคไปแต่คนวันพฤหัสเหมือนกันนะอีกคนนึง กับ มีเซนส์ที่ชอบแบบเลขตัวนี้แบบพิเศษเลย นะฮะหรือแบบซื้อเลขท้ายบัตรประชาชนตัวเองเนี้ย ก็ถูกอ่ะ ก็ตอบไม่ได้อีกอ่ะนะฮะฉะนั้น ซ้อเลยบอกว่าหนักอกหนักใจคำว่าหนักอกหนักใจของซ้อก็คือจริงๆแล้วซ้อมีอยู่ในใจสี่วันแต่ซ้อตัดมาแล้วแค่เอาแค่สองวัน นะครับเดี๋ยวค่อยไปฟังว่าอีกสองวันที่ซ้อตัดคือวันไหนนะเพราะมันมีลุ้นเหมือนกัน แล้วทีเนี้ย บางคนนะฮะมัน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 เหมือนลักษณะแบบซ้อต้องบอกงี้นิดนึงว่าเฮ้ย คนคนสิบคนเนี่ยมันไม่ใช่ว่าถูกทั้งสิบคนนะ หรือมันไม่จำเป็นว่าต้องเอาเลขที่เดียวกันนะ นะฮะบางคนนะเฮ้ยเลขทะเบียนรถฉันเนี่ย สองห้า นะฮะแต่ เลขบัตรประชาชนฉันอีกของอีกคนนึงก็สองห้าหรือห้าสอง นะฮะหรือแบบเฮ้ย อีกคนนึงเนี่ย อายุแฟนยี่สิบห้าปี ตอบไม่ได้ฮะแต่สรุปแล้วมันเลขตัวเดียวกันแต่ในสิบคนไม่มีทางที่จะถูกทั้งสิบคนในล้านคนไม่มีทางไม่มีโอกาสที่จะถูกทั้งล้านคนเป็นไปไม่ได้ในทางหลักโหราศาสตร์และในทางสถิติ หรือบางทีเลขของคุณทั้งหมดที่ซ้อบอกมาทั้งหมดมันออกแต่มันจะออกตรงไหนล่ะบางทีคุณซื้ออย่างหนึ่งแล้วคุณลืมซื้ออีกอย่างหนึ่งคุณก็ไม่มีโชคเห็นไหมคุณก็ไม่มีโชคแต่มันออกจริงๆอย่างที่ซ้อว่าจะออกเลขแฟนออกเลขตัวเองออกเลขบ้านออกเลขที่ทำงานหรือออกเลข สายมูตอบไม่ได้ฮะนะฉะนั้นได้หมดถ้าสดชื่นแต่ปวดหัวแน่นอนรอบนี้ซื้อกันเป็นหางว่าวแน่นอนลอตเตอรี่เป็นปึ้งแน่นอนนะฮะ อ่ะไปฟังนะฮะอีกสองวันที่ซ้อตัดทิ้ง คือคนวันอังคารและคนวันศุกร์ นะครับคือคนวันอังคารและคนวันศุกร์ที่ซ้อตัดทิ้ง นะอ่ะฉะนั้นก็อ่ะไปลุ้นกันแล้วกันว่าใครจะมีโชคกว่ากัน อ่ะไปดูนะครับคนวันอาทิตย์เอาจากไหนนะครับเอาจากที่ทำงานใครที่เป็นหาบเล่แผงลอยนะครับ ก็อาจจะต้องดูว่าเฮ้ยคุณหาไปขายหน้าบ้านหลังไหน ไปตลาดนัดที่ไหน เอาเลขที่ตรงนั้น มาซื้อเป็นที่ทำงานของคุณ คนวันจันทร์เอาจากรถจากบ้านใครมีรถหลายคันมีรถเก๋งคันหนึ่งมีรถปิกอัพคันหนึ่งมีมอไซค์คันหนึ่งปวดหัวเลยไม่รู้จะออกเลขตัวไหนก็คงอาจจะไปลุ้นกันว่าฝันถึงรถคันไหนดีไหมอะไรอย่างเงี้ยนะครับนะหรืออาจจะฝันถึงบ้านหลังไหนแล้วพอผมพูดคำว่าบ้านหลังไหนนะฮะ จะออกบ้านตามเลขบัตรประชาชนหรือจะออกตามเลขบ้านที่อยู่จริงตอบไม่ได้นะแบบบางคนเนี่ย พี่น้องที่ใช้แรงงานเนาะ อ่าเลขที่ตามสำมะโนครัวอยู่จังหวัดอุดรเนี่ยแต่ไปใช้แรงงานอยู่ระยองเนี่ย มันตอบไม่ได้นะว่าจะออกบ้านเลขที่ที่ระยองที่เราไปเช่าอยู่หรือว่าจะออกบ้านตามเลขบัตรประชาชนแต่โดยส่วนมากมันก็ตอบยากจริงๆอ่ะ คนวันอังคารนะครับเอาจากคู่ครอง นะคนวันอังคารเอาจากคู่ครองซึ่งจริงๆแล้วคนวันอังคารเนี่ยเอาเอาเซนส์ตัวเองก็ได้นะเอาเซนส์ตัวเองก็ได้นะครับหรือเอาสายมูก็ได้ คนวันพุธก็บอกไปแล้วเนาะได้หมดจริงๆไม่รู้จะออกหน้าไหนนะครับก็ไปลุ้นกันเอาว่าคุณจะ เดาทางถูกไหมนะครับขอให้เชื่อเซนส์นะขอให้เชื่อเซนส์ นะครับนะ คนวันพฤหัสก็เหมือนกันนะครับได้หมดจริงๆและก็เน้นเหมือนกันว่าให้เชื่อเซนส์ตัวเองนะ คนวันศุกร์ เอาจากที่ทำงานครับคนวันศุกร์เอาจากที่ทำงาน คนวันเสาร์ก็เอาจากที่ทำงานขอให้โชคดี